ด่วนล่าสุด ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสิบแปด คณะรัฐมนตรีหรือครม.วันนี้เปิดข้อสั่งการมีอะไรบ้างสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีข้อสั่งการอะไรบ้าง กลุ่มไหนรออะไรกันอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามารับฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมีข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี รักษาการดังต่อไปนี้นะครับรัฐบาลเชิญชวนให้ส่วนราชการและประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองในเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรีครับได้มีการสั่งการหลายประเด็นดังต่อไปนี้นะครับในเดือนมหามงคลครับขอให้ส่วนราชการร่วมกันแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้นะครับขอให้หน่วยราชการและรัฐวิสาหกิจหน่วยงานความมั่นคงภาคเอกชนและประชาชนร่วมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับไปจนถึงวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมปีนี้ครับ ข้อที่สองครับ มีการสั่งการเรื่องของการสื่อสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานนะครับเนื่องจากปัจจุบันการสื่อสารในยุคดิจิตอล ปัจจุบันมีโซเชียลมีเดียและและก็มีอิทธิพลมากมายต่อการรับรู้ของพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองที่มีการบิดเบือนและอาจจะขาดการตรวจสอบนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นก็สั่งการครับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆเพื่อให้เกิดการแก้ไขสถานการณ์อย่างทันเหตุการณ์ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมระบุสถานที่เหตุการณ์ผู้แจ้งให้ชัดเจนและแก้ไขให้ทันเวลาสามารถตรวจสอบได้ครับโดยขอให้ยึดแนวทางของ Traffic Fondue ของกรุงเทพมหานครและหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่นำไปใช้อย่างได้ผลครับส่วนการแจ้งเบาะแสอาชญากรรมยาเสพติดและอาชญากรรมออนไลน์คอร์รัปชัน ต้องให้หลักประกันในการ รักษาข้อมูลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้แจ้งนะครับซึ่งก็ขอให้ทุกหน่วยงานเร่งดำเนินการครับในขณะเดียวกันครับในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมีพายุเข้าในหลายพื้นที่ของประเทศทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมจึงขอสั่งการให้กรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องครับร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้การเตือนภัยผ่านระบบ cell broadcast หรือว่าการเตือนภัยในรายพื้นที่ในรายจังหวัดที่คนไทยรู้จักกันดีก็ขอให้สื่อสารอย่างใกล้ชิดและก็รวดเร็วข้อความต้องชัดเจนเป็นต้นครับ เรื่องต่อมาครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับได้เห็นชอบตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบในการแต่งตั้งนายวิทัยรัตนากรให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือที่เรารู้จักกันดีว่าแบงก์ชาตินะครับทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงเนื่องจากผู้ว่าการคนปัจจุบันจะครบการดำรงตำแหน่งในวันที่สามสิบกันยายนที่จะถึงนี้ครับโดยผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่จะ รับตำแหน่งในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาแรงงานของพี่น้องชาวกัมพูชานะครับซึ่งส่วนหนึ่งเข้ามาทำงานในบริเวณแนวชายแดนเจ็ดจังหวัดครับโดยใช้วิธีการก็คือใช้ border pass หรือว่าบัตรผ่านแดนซึ่งจะเข้ามาอยู่ได้ประมาณสักสามสิบวันแล้วก็ออกไปชายแดนแล้วก็กลับเข้ามาลักษณะเช่นนี้ทำมาหลายสิบปีนะครับซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรรัฐบาลไทยตอนนั้นก็สามารถให้ใช้บัตรผ่านแดนข้ามมาทำงานเจ็ดจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออก ข้ามมาทำงานเจ็ดจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็กลับไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันที่ผ่านมาครับมีการเปิดปิดด่านไม่ตรงกันรัฐบาลไทยย้ำนะครับว่าเรายังคงเปิดด่านตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกาในทุกช่องทางที่เราสามารถเปิดอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชานั้นก็เปิดไม่ตรงกันบ้างทำให้แรงงานไม่สามารถเดินทางกลับออกไปที่ประเทศเขาและกลับเข้ามาใหม่ได้ ล่าสุดครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบอนุญาตให้ คนทำงานของชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับสามารถอยู่ต่อได้เจ็ดเดือนโทษครับสามารถอยู่ต่อได้อีกหกเดือนนะครับโดยหลังจากที่มติครม.นี้เนี่ยนะครับพิจารณาผ่านแล้ว พี่น้องชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่แนวชายแดนก็สามารถไปขออนุญาตต่อใบอนุญาตได้โดยไม่ต้องออกไปที่ชายแดนไปจ็อบแล้วก็กลับเข้ามาอีกนะครับทั้งหมดนี้คือสามเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีครับที่เหลือจะให้ท่านรองศศิการวัฒนจันทร์ได้แถลงข่าวต่อเชิญเลยครับท่านรองครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน ที่รักทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีไปยัง พี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มีสามเรื่องสำคัญมาแถลงให้ทราบกันนะคะ เรื่องแรกค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และระยะ ห้า ปีต่อไปค่ะ โดยได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองฉบับที่สองนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ได้รับการยกเว้นการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำแผนระดับสามค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัญหามลพิษฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เป็นวิกฤตเร่งด่วนที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะ ทั้งสถานการณ์สิ่งแวดล้อมตลอดจนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองฉบับที่สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง เจ็ดสิบ และระยะ ห้า ปีต่อไปนะคะ ก็ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วนะคะ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์ในการยกระดับมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองในทุกๆมิตินะคะ โดยที่จะให้ความสำคัญกับการป้องกันและควบคุมมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิดค่ะ โดยจะเน้นการพัฒนาเครื่องมือและกลไกต่างๆค่ะ ซึ่งแผนดังกล่าวนะคะ ประกอบไปด้วย ห้า มาตรการหลักค่ะ มาตรการแรกค่ะ ก็คือมาตรการในพื้นที่เมืองนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ภาคส่วนด้วยกัน ก็คือภาคคมนาคม ภาคอุตสาหกรรม และภาคเมืองค่ะ ในส่วนของภาคคมนาคมจะเป็นการเน้นการมุ่งเน้นการลดการระบายมลพิษจากยานพาหนะ การกำหนดพื้นที่ควบคุมพิเศษ การส่งเสริมยานพาหนะมลพิษต่ำ และหรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดนะคะ รวมไปถึงการกำหนดอายุการใช้งานการพัฒนาระบบขนส่งทางบกและทางรางค่ะ ภาคอุตสาหกรรมค่ะจะเป็นการมุ่งเน้นการใช้เชื้อเพลิงเครื่องจักรและกระบวนการผลิตที่ก่อให้เกิดการระบายมลพิษต่ำ และภาคเมืองนะคะ จะเป็นการมุ่งเน้นการวางผังเมือง การออกแบบเมือง การส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานสะอาด และการควบคุมฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างค่ะ ข้อสองค่ะ มาตรการในพื้นที่ป่าค่ะ จะเป็นการมุ่งเน้นการบริหารจัดการการเผาในพื้นที่ไฟไหม้ซ้ำซากค่ะ สาม มาตรการในพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ จะเป็นการมุ่งเน้นการบริหารจัดการกับปัญหาการเผาและ แหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศสำหรับพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ มาตรการที่สี่นะคะ มาตรการมลพิษข้ามแดนค่ะ จะเป็นการมุ่งเน้นการใช้มาตรการการประสานความร่วมมือ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และกำหนดความรับผิดของผู้ก่อ ซึ่งก่อให้เกิดหรือร่วมก่อให้เกิดมลพิษอากาศข้ามแดนค่ะ มาตรการที่ห้านะคะ จะเป็นมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ซึ่งก็จะเป็นมาตรการเสริม เพื่อให้การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งแผนฉบับที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับจากแผนแรกที่มีเพียงสามมาตรการค่ะ โดยจะมีการใช้กลไกสามระดับในการขับเคลื่อนมาตรการทั้งหมดนะคะ ก็จะได้แก่กลไกระดับชาติ กลไกระดับกลุ่ม แบบข้ามเขต และกลไกระดับพื้นที่ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ เรื่องรายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสค่ะ วันนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือว่า Integrity and Transparency Assessment หรือว่า ไอ ที เอ ค่ะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเห็นชอบรายงานผลการประเมิน ไอ ที เอ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้นะคะ แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า หน่วยงานทั่วประเทศค่ะ และมีผลการประเมินที่ผ่านค่าเป้าหมายตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ จำนวน เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหก หน่วยงานค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดศูนย์ห้า คะแนน สูงกว่าปีที่ผ่านมา สองจุดแปดหก คะแนนค่ะ ซึ่งหน่วยงานที่มีผลการประเมินระดับสูงนะคะ เช่น สำนักงานศาลปกครอง ธนาคารออมสิน และจังหวัดแพร่ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ คณะกรรมการปปช.ก็มีข้อเสนอแนะในการยกระดับค่าคะแนน ไอ ที เอ และปรับปรุงพัฒนาการประเมิน ไอ ที เอ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือให้หน่วยงานควรวิเคราะห์ปัญหาและการพัฒนา รวมทั้งช่องทางการให้บริการในรูปแบบออนไลน์หรือว่า e-service ค่ะ เพื่อลดการใช้ดุลพินิจหรือการเลือกปฏิบัติ และสองนะคะ หน่วยงานควรประกาศเจตนารมณ์นโยบาย No Gift Policy และประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานทราบโดยเคร่งครัดค่ะ ทั้งนี้ค่ะก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายตามที่ได้มีมติเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มีหน้าที่กำกับติดตามและสนับสนุนให้ความช่วยเหลือแก่หน่วยงานภาครัฐที่ยังมีผลการประเมิน ไอ ที เอ ไม่ผ่านตามเป้าหมายนะคะ ให้สามารถผ่านค่าเป้าหมายได้ตามที่กำหนดไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รวมทั้งให้สำนักงานปปช.รับฟังความคิดเห็นและข้อ ข้อสังเกตของสำนักงานกพร.และปปท.ไปพิจารณาดำเนินการด้วยค่ะ ส่วนความคิดเห็นต่างๆก็มีดังนี้นะคะ จะขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ เช่น ควรจะนำข้อมูลของหน่วยงานที่มีการประเมินอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมมาถอดบทเรียนความสำเร็จและจัดทำเป็นกรณีศึกษาต่อไปค่ะและไม่ควรจะใช้เกณฑ์เดียวกันในการประเมินผลงานกับทุกหน่วยค่ะควรจะพิจารณาหลักเกณฑ์การประเมินให้สอดคล้องกับลักษณะงานหรือภารกิจของแต่ละหน่วยงานเพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นเป็นต้นค่ะ วาระที่สามค่ะเรื่องที่สามจะเป็นเรื่องของแต่งตั้งนะคะวันนี้มีหลายกระทรวงด้วยกันค่ะ ขออนุญาตเริ่มด้วยกระทรวงแรกค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งรองศาสตราจารย์นพพรลีปรีชานนท์เป็นกรรมการในคณะกรรมการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งเป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการการเมืองจำนวนสองตำแหน่งดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สอง นายจิรวัฒน์อรัญญกานนท์ให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะทั้งนี้ตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งเป็นต้นไปค่ะ สามค่ะจากกระทรวงสี่ค่ะจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงสาธารณสุขให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวนสามรายดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการแพทย์ สอง นางสาวสุภัทราบุญเสริมผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ และสามนะคะนายสราวุธบุญสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงยุติธรรมให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวนสี่รายดังนี้ค่ะ หนึ่ง พันโทพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ สอง นายไตรยฤทธิ์เตมะหิวงศ์รองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงดำรงตำแหน่งอธิบดีคุ้มครองกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สาม นางสาวรวิวรรณ จตุรพิธพร ผู้ตรวจราชการกระทรวง สำนักงานปลัดกระทรวง ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวง สำนักงานปลัดกระทรวง และ สี่ ค่ะ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมควบคุมประพฤติ ดำรงตำแหน่ง เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ และกระทรวงแรงงานค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งนายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์ เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งเป็นต้นไปค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของสามวาระจากดิฉันค่ะ
ท่านต่อไปเชิญท่านรองโบ๊ทเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนครับ พี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มครับ ผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ วันนี้เราก็มีเนื้อหาสาระสำคัญ สองสาม เรื่องนะครับมานำเสนอครับ ก็จะเป็นสองเรื่องที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียด และก็ข้อมูลค่อนข้างมากมายนะครับ แต่ว่าผมจะขออนุญาตพูดในหัวข้อสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายตรงนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของวิธีการคำนวณประโยชน์ที่ได้รับหรือที่ต้องเสียไปจากการค่าเงินค่าทดแทนที่ต้องลดหรือเพิ่มขึ้นของการเวนคืนที่ดินตามสถานที่ภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้กระทรวงการคลังนะครับ เสนอนะครับ ขอความเห็นชอบนะครับคำนวณประโยชน์ที่ได้รับที่ต้องเสียไปจำนวนเงินค่าทดแทนที่ต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้น และก็ให้หน่วยงานรัฐนะครับนำวิธีการคำนวณตามข้อที่หนึ่งที่เสนอนะครับ เพื่อประกอบการกำหนดเงินค่าทดแทนการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชนผู้ถูกเวนคืนในสังคมต่อไปนะครับ สาระสำคัญนะครับ พรบว่าด้วยการเวนคืนที่ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืนได้การกระทำที่ดินที่เหลืออยู่ในแปลงเดียวกันนั้นที่มีราคาสูงขึ้น ให้เอาราคาที่สูงขึ้นนั้นหักออกจากเงินค่าทดแทน แต่ไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใดจะหักออกไม่เกินร้อยละห้าสิบนะครับ ส่วนที่ดินที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่มีราคาลดลงก็ให้กำหนดเงินค่าทดแทนสำหรับที่ดินที่มีราคาลดลงให้แก่ผู้ที่ได้เสียหายนะครับ ต่อมานะครับ คณะกรรมการได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการจะทำร่างกฎหมายลำดับรองตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนและได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณากำหนดเนื้อหาและรายละเอียดของวิธีการดำเนินประโยชน์เพื่อที่ได้รับที่ต้องเสียไปจากเงินค่าทดแทนที่ต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้น โดยมุ่งหมายมุ่งเน้นให้มีสาระสำคัญครอบคลุมและสอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงานต่างๆ และเป็นมาตรฐานกลางสำหรับหน่วยงานต่างๆ ที่จะนำไปช่วยร่วมกันต่อไปในการประชุมมติเห็นชอบนะครับกำหนดให้การคำนวณดังกล่าวเนี่ย มีการสาระสำคัญดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ที่ดินหรือหรือการเวนคืนที่มีราคาสูงขึ้น จะต้องมีลักษณะสภาพทำเลที่ดีขึ้นด้วย หรือใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นด้วย หรืออันทำให้ที่ดินนั้นมีราคาสูงขึ้นจากราคาที่กำหนดไว้ อาทิเช่น ที่ดินก่อนถูกเวนคืนไม่ติดถนน หรือคลองชลประทาน แต่หลังจากเวนคืนทำให้ที่ดินแปลงนั้นติดถนน หรือคลองชลประทาน หรือที่ดินก่อนถูกเวนคืนติดถนนขนาดเล็ก แต่หลังจากเวนคืนทำให้ที่ดินแปลงนั้นติดถนนขนาดใหญ่ หรือมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งข้อที่สองนะครับ เป็นการกำหนดที่ดินที่เหลือจากการเวนคืนแต่มีราคาลดลง ต้องมีลักษณะและสภาพทำเลที่ตั้งด้อยลงหรือใช้ประโยชน์ได้ลดลงเช่นกันนะครับ อันที่ทำให้ที่ดินนั้นมีราคาลดลงจากเดิมที่กำหนดไว้ หากดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืนแล้วเสร็จ เช่น ที่ดินบางส่วนที่อยู่ในบริเวณแบบก่อสร้างหรือทางยกระดับ หรืออยู่บริเวณคอสะพานหรือทางขึ้นลงสะพาน หรือที่ดินที่มีรูปแบบที่ดินที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากสี่เหลี่ยมกลายเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมข้างหมูหรือหลายเหลี่ยมเสียรูปทรงการใช้ประโยชน์ หรือจะเป็นที่ดินที่มีรูปลักษณะแปลงที่มีความแคบลึกหรือลดหรือเนื้อที่ลดลงนะครับ เป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ทางการประชุมก็ได้มีผ่านมติคณะกลั่นกรองนะครับ คณะที่สองในวาระประชุมครั้งที่หนึ่งทับหกแปดเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มติครม.ก็เห็นชอบนะครับ ให้ดำเนินการตามนี้นะครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดข้อมูลสาระสำคัญ เดี๋ยวจะส่งให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับ วันนี้ครับเป็นการมีการทบทวนแนวทางการประเมินของผู้บริหารหน่วยงานของภาครัฐนะครับ วันนี้สำนักงานกพนะครับ เสนอครม.นะครับ พิจารณาขอความเห็นชอบในการทบทวนกรอบแนวทางการประเมินของผู้บริหารงานหน่วยรัฐนะครับ อันที่หนึ่งนะครับคือเป็นการประเมินผลการปฏิบัติราชการตั้งแต่รอบประเมินที่หนึ่งประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับกำหนดให้มีการประเมินในมิติด้านผลสัมฤทธิ์ขอการดำเนินในการวาระเร่งด่วนหรือภารกิจที่ถูกมอบหมายเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ ประกอบด้วยตัวชี้วัดสองตัวที่นำเสนอนะครับหนึ่งคือตัวชี้วัดของการเบิกจ่ายงบนะครับ โดยให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวชี้วัดที่สองคือการดำเนินการวาระเร่งด่วนหรือภารกิจที่ถูกมอบหมายเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มองว่ามีค่าน้ำหนักอยู่ที่ไม่เกินร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมีนะครับ อันที่สองนะครับ ขอมอบหมายให้ทางกพ.เป็นผู้พิจารณากำหนดหรือปรับปรุงแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่านะครับ ให้มีความเหมาะสมโดยไม่ต้องเสนอครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเนื้อหาสำคัญของหัวข้อในครั้งนี้นะครับ เดิมครม.นะครับมีมติวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เห็นชอบกรอบแนวทางของผู้ประเมินของหน่วยงานภาครัฐ ตามที่สำนักงานกพเสนอมาแล้วนะครับ โดยประเมินส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะ สอง มิติ มิติที่หนึ่งก็คือมิติด้านผลสัมฤทธิ์หรือ performance นะครับ โดยให้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมิติที่สองก็คือจะเป็นมิติของด้านสมรรถนะหรือ competency นะครับที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้นะครับมีการเสนอต่อกบล.ให้มีการกำหนดตัวชี้วัดเพิ่มเติมคือการเบิกจ่ายงบ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดบังคับ และเป็นกำหนดค่าน้ำหนักร้อยละสิบไว้ในมติการประเมินผลด้านผลสัมฤทธิ์ขอนะครับ แล้วก็มีมอบหมายให้กรมบัญชีกลางและสำนักงานกพรนะครับพิจารณาแนวทางประเมินปฏิบัติราชการของหัวหน้าหน่วยเจ้าที่ของงบ ตามที่คณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบต่างๆ และการใช้จ่ายของภาครัฐเสนอนะครับ และก็ได้แจ้งเวียนเอกสารเหล่านี้เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางสำนักงานกพจึงเห็นควรให้มีการทบทวนมติครม.ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อต้องการสอดคล้องและปรับสถานการณ์และบริบทการปฏิบัติงานของราชการปัจจุบันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เพื่อการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล และก็ปฏิบัติภารกิจในส่วนของราชการให้บรรลุตามเป้าหมายสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่วันนี้ที่คณะรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ได้มีการประชุมหารือเพิ่มเติมนะครับ และก็มีมติสรุปออกมาว่าอยากจะให้ทางกพนะครับ ยึดของปี หกแปด เหมือนเดิมก่อนในปี หกแปด ในครั้งนี้นะครับ ส่วนการพิจารณาการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ตัวชี้วัด การเบิกจ่ายงบให้ไปใช้ของปีพิจารณาของปี หกเก้า นะครับ เรื่องที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งนะครับวันนี้นอกเหนือจากทางท่านรองสันติการพูดแล้วก็ยังมีอีกหลายกระทรวงเช่นกันนะครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนำเสนอแต่งตั้งนายวินะ โรจน์ทรัพย์ส่งสุขนะครับอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับให้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทดแทนตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งที่จะเกษียณอายุราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป นะครับ ท่านที่สองนะครับ ก็จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับเสนอแต่งตั้งนายพลจักรนิ่มวัฒนานะครับข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับตำแหน่งเดิมคือรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครนะครับเปลี่ยนให้ลงปรับให้ลงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายยุทธศาสตร์ของสปกคแทนครับมีผลตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป ท่านที่สามนะครับวันนี้ก็กระทรวงการท่องเที่ยวครับก็เสนอแต่งตั้งนะครับนาย พัฒพงศ์พงศกุลนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งรองอธิบดีกรมพลศึกษานะครับให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงนะครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง ตั้งแต่วันที่ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งแต่เป็นต้นไปนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการเสนอแต่งตั้งของข้าราชการ การเมืองนะครับของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับวันนี้ก็เสนอแต่งตั้งสองท่านนะครับท่านแรกคือนายพีรวัฒน์สมวงศ์นะครับให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับและอีกท่านหนึ่งคือจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศนะครับให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เช่นกันนะครับของท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับและนี่คือทั้งสามเรื่องในวันนี้ครับ
กับเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่สามสิบที่จะมีขึ้นในวันอังคารหน้านะครับเลื่อนเวลาไปเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะครับที่ตึกบัญชาการหนึ่งชั้นห้าเนื่องจากในวันดังกล่าวนั้นจะมีงานสโมสรสันนิบาตที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับจึงแจ้งท่านสื่อมวลชนให้ทราบว่าการประชุมครม.จะเริ่มต้นในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ในเวลา สิบสามนาฬิกาครับและทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าวของการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ